เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้ Toyota Vios ครับ ขายเพียง สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง Vios สวยใส บอดี้เดิมบาง ปี ศูนย์สาม ครับ ตัว J นะครับเกียร์ธรรมดา อึดทนครับ หน้าเดิมท้ายเดิม เครื่องเกียร์ดี ห้องโดยสารสะอาดครับ มีแอมปีชุดเครื่องเสียงให้ด้วยครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง สุดคุ้มครับ หรือถ้าท่านใดไม่ต้องการใช้เงินก้อนนะครับ ก็สามารถผ่อนได้ครับ ฟรีดาวน์ด้วย ผ่อน สองพัน กับอีก สี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นเอง ราวๆนี้นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนถูกๆ เหมือนผ่อนมอไซค์เลย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆได้ซื้อกันประจำ เงินสด สี่หมื่นแปดพัน บาทครับ เงินผ่อน หกหมื่นแปดพัน บาท ก็จะมีพวก ค่าโอนค่าจัดอะไรเขาอีกนะครับ ค่าภาษี นะครับ พิกัดดูรถอยู่แถวจอหอนะครับ โคราช เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูรถ นัดทดลองขับติดต่อเจ้าของได้ครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย กระจกมือหมุนครับ กระจกมือหมุนดูแลง่ายไม่จุกจิก เบาะผ้าเดิมๆไม่ขาด กระโปรงหลังไม่บุ๋มไม่ผุครับ ขาหน้าเรียบเดิมบาง ไม่มีรอยชนหนัก ไมล์อยู่ที่ สามแสนห้า สนใจสามารถติดต่อเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ